ลองนึกภาพนะครับ ทุกเช้าที่คุณเดินไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทุกครั้งที่คุณขับรถผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ หรือแค่เดินเล่นในสวนรุกขชาติห้วยแก้ว คุณกำลังเดินผ่านซากเมืองโบราณอายุ พันห้าร้อย ปี เมืองที่แม้แต่คนเชียงใหม่เองก็แทบไม่รู้จัก เมืองที่เคยมีกษัตริย์ปกครอง เคยมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่พญามังรายจะสร้างเมืองเชียงใหม่ซะอีก แต่วันนี้มันกลายเป็นเพียงร่องรอยที่ถูกลืม ทับถมด้วยอาคาร ถนน และความวุ่นวายของเมืองสมัยใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เรื่องราวของเวียงเจ็ดลิน เมืองลับที่ซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าคุณ ก่อนจะไปกันกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพราะเราจะพาไปผจญภัยในแดนปริศนาแบบนี้อีกเยอะ ถ้าคุณเปิด Google Earth แล้วซูมเข้ามาที่บริเวณเชิงดอยสุเทพ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สาม กิโลเมตร คุณจะเห็นบางอย่างที่น่าสนใจมาก รูปทรงกลมแบบเรขาคณิต สมบูรณ์แบบจนแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นธรรมชาติ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ เก้าร้อย เมตร ล้อมรอบด้วยคันดินและคูน้ำสองชั้น แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับพันปี แต่ร่องรอยยังเห็นชัดเจน นั่นคือเวียงเจ็ดลิน เมืองโบราณที่แทบไม่มีใครรู้จัก ผังเมืองวงกลมแบบนี้หาได้ยากมากในเมืองโบราณของไทย เมืองส่วนใหญ่ในล้านนาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตามแบบอย่างจีนหรืออินเดีย แต่เวียงเจ็ดลินกลับเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ ยิ่งน่าประหลาดไปกว่านั้น มันไม่ได้สร้างบนที่ราบเสมอ แต่สร้างบนพื้นที่ลาดเอียงจากเชิงเขาลงมาสู่ที่ราบ ลองคิดดูสิครับ คนสมัยนั้นต้องมีเทคโนโลยีและความรู้แบบไหน ถึงสร้างเมืองวงกลมบนพื้นที่ลาดเอียงได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ นี่คือคำถามแรกที่ยังไม่มีคำตอบ ทำไมต้องเป็นวงกลม และทำไมต้องสร้างบนพื้นที่ลาดเอียง แต่ความแปลกยังไม่จบแค่นี้ ศูนย์กลางของเมืองโบราณส่วนใหญ่ในล้านนา มักจะเป็นวัด เป็นพระราชวัง หรือเป็นศาลากลางเมือง แต่เวียงเจ็ดลินไม่ใช่ ศูนย์กลางของเมืองนี้คือตาน้ำผุด น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินกลางเมือง น้ำที่ชาวล้านนาโบราณเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ มีรสชาติโอชา จนในสมัยพญายอดเชียงราย ต้องนำน้ำจากที่นี่ไปทำน้ำอบเพื่อสรงพระธาตุดอยตุงด้วยซ้ำ แม้แต่พระชัยราชากษัตริย์แห่งอยุธยาที่ยกทัพมาล้อมเมืองเชียงใหม่ในสมัยพระมหาเทวีจิรประภา ก็ถูกนำมาส่งน้ำที่นี่ เป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีการทูตที่ชาญฉลาดของพระมหาเทวี ปัจจุบันตาน้ำนี้ยังอยู่ แต่ถูกปกคลุมไว้ด้วยอาคาร ตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ คนผ่านไปผ่านมาทุกวัน โดยไม่รู้ว่าตรงนี้คือหัวใจของเมืองโบราณ น้ำผุดขึ้นมาจากไหน ทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์ และทำไมถึงเลือกสร้างเมืองรอบๆตรงนี้ กรมศิลปากรขุดมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ถ้าจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของเวียงเจ็ดลิน เราต้องย้อนกลับไปก่อนที่เมืองเชียงใหม่จะเกิด ก่อนที่พญามังรายจะมาสร้างล้านนา เมื่อ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นดินแดนเชิงดอยสุเทพยังไม่มีคนไทย ผู้ที่อยู่ที่นี่คือชาวลัวะ ชนพื้นเมืองที่มาตั้งถิ่นฐานก่อนใครหมด ชาวลัวไม่ใช่กลุ่มเล็กๆที่อยู่แบบกระจัดกระจาย พวกเขามีอาณาจักรของตัวเอง มีการปกครอง มีวัฒนธรรม และมีเมืองหลวง นั่นคือเวียงเจ็ดลิน หรือชื่อโบราณว่าเวียงเฉตบุรี พวกเขานับถือผี โดยเฉพาะผีปู่แซะและผีย่าแซะ ผีบังพบุรุษ ที่พวกเขาเชื่อว่าสิงสถิตอยู่บนดอยสุเทพ ดูแลปกป้องผู้คน แม้กระทั่งวันนี้ ประเพณีเลี้ยงผีปู่แซะย่าแซะมีอยู่ทุกปี เป็นร่องรอยสุดท้ายของวัฒนธรรมลัวโบราณ จากตำนาน ขุนหลวงวิลังคาเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองชาวลัวคนสุดท้าย ผู้ที่มีอาคมแก่กล้า แต่แล้วเรื่องราวก็เปลี่ยนไป เมื่อพระนางจามเทวีเดินทางมาจากลพบุรี เพื่อปกครองเมืองหริภุญชัย ขุนหลวงวิลังคาประทับใจ ต้องการให้เป็นมเหสี แต่พระนางปฏิเสธ จนกลายเป็นสงคราม ยุทธการยืดเยื้อ จนในที่สุด ขุนหลวงวิลังคาพ่ายแพ้ หนีเข้าป่าเขาไปสิ้นชีพที่เมืองกะ อำเภอแม่ริม นั่นคือจุดจบของอาณาจักรหลัว เวียงเจ็ดลินค่อยๆสูญเสียความสำคัญ กลายเป็นเพียงเมืองร้าง รอคอยให้มีใครมาฟื้นฟูอีกครั้ง แล้วพญามังรายก็มา เมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พญามังรายกำลังเตรียมสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ พระองค์เดินทางมาพักที่เวียงเจ็ดลิน ซึ่งตอนนั้นกลายเป็นเพียงซากเมืองเก่าที่ชาวลัวเหลืออยู่ไม่มากแล้ว ตำนานเล่าว่าในวันหนึ่งพญามังรายเห็นฝูงหมูป่าจำนวนมากกำลังหากินอยู่ เมื่อพระองค์เดินเข้าไปดู ฝูงหมูป่าก็วิ่งหนีหายไปต่อหน้าต่อตา แต่มีหมูทองคำตัวหนึ่งนอนอยู่ริมบ่อน้ำ พญามังรายทรงเห็นว่านี่เป็นลางดี จึงสร้างวัดขึ้น ตั้งชื่อว่าวัดหมูบุญ คำว่าบุญในภาษาเหนือแปลว่ามุด หมายถึงหมูที่มุดลงไปในบ่อน้ำ วัดนี้เป็นวัดเดี่ยวที่พบในเขตเวียงเจ็ดลิน ปัจจุบันชื่อวัดโชติกุลสุวรรณาราม หลังจากนั้นพญามังรายก็ไปสร้างเมืองเชียงใหม่ เวียงเจ็ดลินกลายเป็นเพียงเมืองบริวาร ไม่ใช่ศูนย์กลางอีกต่อไป แต่เวียงเจ็ดลินก็ไม่ได้ถูกทิ้งไปเสียทีเดียว หลายร้อยปีต่อมา ในสมัยของพญาสามฝั่งแกน กษัตริย์ล้านนา พระองค์ได้สถาปนาเวียงเจ็ดลินขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ใช่เป็นเมืองปกติ เวียงเจ็ดลินกลายเป็นรีสอร์ทหลวง เป็นที่พักผ่อนของกษัตริย์ ด้วยอากาศเย็นสบาย มีน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีป่าสำหรับล่าสัตว์ และมีน้ำตกห้วยแก้วสวยงาม พญาสามฝั่งแกนประทับอยู่ที่นี่บ่อยครั้ง จนมากกว่าที่จะประทับในเมืองเชียงใหม่เสียอีก แต่นั่นกลายเป็นจุดอ่อน ท้าวลกหรือที่รู้จักในนามพญาตี้โลกราช บุตรของพญาสามฝั่งแกน มีความทะเยอทะยานที่จะเป็นกษัตริย์ ขณะที่พระบิดาสบายอยู่ที่เวียงเจ็ดลิน ท้าวลกจึงแต่งคนไปล่อเผาไฟเวียงเจ็ดลิน พญาสามฝั่งแกนหนีกลับเมืองเชียงใหม่ แต่ก็ถูกท้าวลกจับตัวได้ บังคับให้สละราชสมบัติ นี่คือรัฐประหารครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ล้านนา และเวียงเจ็ดลินก็อยู่ในจุดศูนย์กลางของเหตุการณ์ หลังจากนั้นพญาตี้โลกราชก็บูรณะเวียงเจ็ดลินขึ้นมาใหม่ และยังคงใช้เป็นที่พักผ่อน กาลเวลาผ่านไป เวียงเจ็ดลินค่อยๆสูญเสียความสำคัญ เมื่อไม่มีกษัตริย์มาพักผ่อนอีกแล้ว เมื่อความทะเยอทะยานทางการเมืองเปลี่ยนไป เมืองนี้ก็ค่อยๆถูกทิ้งร้าง ผู้คนอพยพไป ป่าเริ่มคืบคลาน กำแพงเริ่มพัง คูน้ำเริ่มแห้ง จนในที่สุด เวียงเจ็ดลินกลายเป็นเพียงความทรงจำ เป็นเพียงตำนานที่คนเล่าสืบต่อกันมา แล้วโลกก็ลืมมัน จนกระทั่ง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กว่า เจ็ดร้อย ปี หลังจากที่เวียงเจ็ดลินถูกทิ้งร้าง กรมศิลปากรได้ตัดสินใจลงมือขุดค้นทางโบราณคดี นี่ไม่ใช่การขุดครั้งแรก แต่เป็นการขุดที่มีระบบมากที่สุด นำโดยนงฉายธารักษา นักโบราณคดีชำนาญการจากสำนักศิลปากรที่ เจ็ด เชียงใหม่ พวกเขาขุดบริเวณสวนรุกขชาติห้วยแก้ว ทางทิศใต้ของเวียง พบหลักฐานการใช้พื้นที่ในสมัยล้านนา ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นั่นคือ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว เครื่องถ้วยจีน เครื่องมือหิน เศษอิฐโบราณ และที่สำคัญ ร่องรอยของวัฒนธรรมลัวะที่ยังคงอยู่ แต่การขุดครั้งนั้นยังไม่เพียงพอ มีคำถามมากเกินกว่าจะตอบได้ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พวกเขากลับมาขุดอีกครั้ง ครั้งนี้ขยายพื้นที่ไปยังบริเวณใกล้กำแพงเวียง พบวัดกู่ดินขาว วัดร้างที่อยู่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ ยืนยันว่าเวียงเจ็ดลินไม่ใช่แค่เมืองเล็กๆ แต่เป็นเมืองที่มีวัดวาอาราม มีการปกครอง มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างแน่นอน และล่าสุด พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง การขุดครั้งที่ สาม ครั้งนี้พวกเขาพยายามหาคำตอบว่า เวียงเจ็ดลินมีขนาดใหญ่แค่ไหนจริงๆ จากหลักฐานนักโบราณคดีเชื่อว่า เวียงเจ็ดลินอาจไม่ได้จำกัดแค่ผังวงกลมที่เห็น แต่อาจขยายไปถึงดอยปุย บริเวณที่เรียกว่าสันกู ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของชาวลัวะเช่นกัน ถ้าเป็นจริง เวียงเจ็ดลินจะกว้างใหญ่ไพศาลกว่าที่คิด อาจเป็นหนึ่งในเมืองโบราณที่ใหญ่ที่สุดในล้านนาก็เป็นได้ แต่การขุดค้น ยี่สิบเอ็ด ปีก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าเวียงเจ็ดลินมีอายุแท้จริงเท่าไหร่ บางทีอาจเก่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างจริงๆ ชาวลัวะหรือใครสักคน ยังไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นวงกลม และทำไมต้องสร้างบนพื้นที่ลาดเอียง ที่สำคัญยังไม่รู้ว่าตาน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ น้ำผุดมาจากไหน ทำไมชาวโบราณถึงเลือกสร้างเมืองตรงนี้ คำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบ และอีกอย่างที่น่ากังวล เวียงเจ็ดลินกำลังถูกคุกคาม ปัจจุบันพื้นที่ของเวียงเจ็ดลินกลายเป็นหน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนรุกขชาติ กรมปศุสัตว์ ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนซากเมืองโบราณ คนเดินผ่านไปมาทุกวัน โดยไม่รู้ว่าใต้ฝ่าเท้าคือความทรงจำอายุนับพันปี ที่เห็นชัดเจนที่สุดคือ ถนนห้วยแก้ว ตัดผ่านเวียงเจ็ดลินเป็นสองส่วน รถวิ่งผ่านไปมาทุกวัน บดทับร่องรอยประวัติศาสตร์ การพัฒนาเมืองกำลังเคลือบคลานเข้ามา อาคารใหม่ๆถูกสร้างขึ้น โครงการท่องเที่ยวกำลังขยายตัว แต่ไม่มีใครคำนึงถึงว่าตรงนี้คือเมืองโบราณ นักโบราณคดีเตือนแล้วว่า ถ้าไม่รีบอนุรักษ์ เวียงเจ็ดลินอาจสูญหายไปตลอดกาล แล้วเราควรทำอย่างไร เวียงเจ็ดลินไม่ใช่แค่ซากเมืองเก่า มันคือหลักฐานว่าก่อนที่เมืองเชียงใหม่จะเกิด ก่อนที่ล้านนาจะเกิด ที่นี่มีความเจริญอยู่แล้ว มันคือร่องรอยของชาวลัวะชนพื้นเมืองที่ถูกลืม มันคือเทคโนโลยีที่เรายังไม่เข้าใจ มันคือความลับที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย การที่เราปล่อยให้มันสูญหายไป เท่ากับเราตัดรากเหง้าของตัวเองทิ้ง บางทีคำตอบไม่ได้อยู่ที่การพัฒนา แต่อยู่ที่การอนุรักษ์ บางทีสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่การสร้างอาคารใหม่ แต่คือการเปิดเผยอดีต เวียงเจ็ดลินยังคงอยู่ ใต้ฝ่าเท้าคุณ รอคอยให้ใครสักคนมาค้นพบ คำถามคือ เราจะปล่อยให้มันสูญหายไปอีกครั้งหรือไม่ หรือครั้งนี้เราจะจดจำมันไว้